ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลมเทรดเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้มาเจอกันบ่ายๆนะครับก็ Binary เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะดีนะครับเทรดได้แบบนี้นะครับกราฟก็ไม่ได้แรงมากนะครับตอนนี้กราฟเป็นกรอบ sideway อยู่หลายคู่นะครับก็ตีแนวไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่ากราฟจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ที่เปิดมานะครับก็มีเป็นกรอบ sideway ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เป็นกรอบ sideway GC น่าสนนะกรอบนี้นะครับถ้าแท่งต่อไปกราฟ กำลังคิดว่าถ้ากราฟลงมาอีกEC น่าสนนะฮะถ้ากราฟชุดนี้ต้องรอแท่งนี้จบนะ ผมว่ากราฟชุดนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อนะฮะ ส่วน AJ ใช้การได้นะฮะ AJ ใช้การได้ คู่นี้ก็เป็นกรอบ sideway ชัดเจนนะฮะคู่ EN นะครับแต่ ก็ต้องรอดูก่อนนะฮะว่าแนวนี้เป็นไง น่าสนนะ มีเส้นกริดอยู่ด้วยนะฮะ1เส้น เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไว้ข้างหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่3คู่นะที่น่าเทรดนะฮะEC น่าสนนะ ต้องดูว่าแท่งนี้จบยังไงนะฮะ ดู EC น่าสนนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อนะเพื่อวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านซ้ายมือนะฮะแต่ต้องได้ราคาดีนิดนึงนะ ต้องปลายไส้เลยนะฮะถึงจะกดได้ ถ้าแค่แตะแตะแนวยังไม่กล้ากดนะ ลงมาไหม อาจจะลงมาหรืออาจจะไม่ลงมา ลงไหมถึงหน่อย ถึงไหมไม่ถึงนะฮะ อ่ะแท่งถัดไปมีโอกาสนะ ส่วนคู่อื่น ตอนนี้ยังไม่ถึงแนวนะฮะยังไม่ถึงแนว EN รอที่แนวรับนะ GC เบรกแนวรับขึ้นไปมา EC ก็ไม่ถึงนะฮะอาจจะวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนแล้วค่อยกลับตัวนะ ก็ต้องดูก่อนนะครับแนวต้านแนวนี้นะครับ รอนะครับ ส่วนคู่อื่นยังไม่เล่นกับแนวนะ คู่ เดี๋ยวรอดู นึกว่าจะลงมาหาซะละ ถ้าลงมาหามีโอกาสกดขึ้นได้นะ แต่ลงมาไม่ถึงนี่สินะครับ แต่ขึ้นไปหาแนวต้านยังมีโอกาสกดลงได้นะครับสำหรับคู่ EN ก็ต้องมาดูหน่อยนะครับ ไม่ถึงนะครับ คู่นี้ก็ไม่ถึงนะครับ หรืออาจจะกลับตัวที่แนวนี้นะ มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสถ้าแท่งนี้จบเป็นแดงนะ มีเส้นกริดอยู่ด้วยนะครับ1เส้นนะ เพราะฉะนั้น แท่งนี้ต้องจบใต้แนวนะ ถึงจะมีโอกาส จบตรงไหน โอเค จบแบบนี้ไม่เล่นนะฮะ ปล่อยผ่านนะครับ AJ น่าสนนะ กราฟที่แนวต้านแนวนี้นะครับ ต้องมารอดูก่อนนะฮะ รอดูว่ากราฟเขาจะขึ้นไปแล้วเขามีปฏิกิริยาอย่างไง ตอนนี้เป็นกรอบไซด์เวย์กรอบกว้างนะฮะ มีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปกลับตัวที่แนวต้านนะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะ EC ก็ยังนะ EN กราฟค่อนข้างที่จะแรงนะ กราฟแรงๆไส้ยาวๆแบบนี้ต้องได้ราคาดีนิดนึงนะ แต่เป็นกรอบ sideway นะฮะ กรอบ sideway ส่วนใหญ่กราฟมันจะแรงนะฮะ ต้องกดแล้วได้ราคาที่มั่นใจนิดนึง ลงมาไหม คือถ้าลงมานี่กดขึ้นได้นะ กรอบนี้กรอบชัดมาก มีเส้นกริดอยู่ด้วยนะ แต่ถ้าไม่ลงมาก็ปล่อยผ่านแล้วไปนะครับ แต่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเข้าออเดอร์สำหรับคู่ EN นะ กรอบชัดนะฮะ กรอบชัด แต่แนวกว้างไปนิด GC กลับตัวลงมาแล้วเหรอ ผมขอตี trend line ระยะสั้นนะ ถ้าแท่งต่อไปขึ้นไป reject แบบนี้น่ากดนะ ตอนนี้ โอ้ EC กับ E มา แท่งนี้เป็นไง แท่งต่อไปนะครับ ถ้าลงมา reject นะ เปิดปุ๊บขึ้นปั๊บ ลงมาไหม คือถ้าลงมาเนี่ย กดได้นะ แต่ต้องลงมาถึงปลายไส้จริงๆนะฮะ ถึงจะกล้ากด อ่ะ ถ้าแท่งนี้วิ่งขึ้นไปมีโอกาสนะ ไม่ถึงนะฮะ AJ ก็น่าสน ตอนนี้มีอยู่ 4 คู่นะครับที่น่าสน AJ น่าสนนะฮะ ส่วน คู่อื่น เดี๋ยวรอจบแท่งนี้นะว่าจะเป็นยังไง ถ้าแท่งนี้จบใต้ SMA 5 นะครับ แล้วก็แท่งต่อไปวิ่งขึ้นไป reject ที่แนวต้านแบบเนี้ยน่ากดนะครับน่ากด ถึงนะ แบบนี้อาจจะ ต้องดูจังหวะการวิ่งของเขานะครับ ว่าเขาขึ้นไปหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ขึ้นไปก็ต้องปล่อยผ่าน เอาเฮ้ย มี reject นะฮะ เดี๋ยวขอราคาดีนิดนึง โอเคนะฮะ เมื่อกี้มีจังหวะ reject อยู่นิดนึงนะครับ ติดไหมเนี่ย นึกว่าไม่ติด นะครับ กดแล้วตั้งนานกว่าจะขึ้น แบบนี้จะรอดไหมเนี่ย แต่ผมยังคิดว่าแนวนี้ยังแข็งแรงอยู่นะอ่ะ เรามาลุ้นกันดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับกรอบ sideway กรอบนี้นะครับ อย่านิ่งสิ อย่านิ่งสิ แต่เป็น binary นะ เสมอได้ไม่เป็นไร โอเค ขึ้นไปแล้วนะฮะ ขึ้นไปแล้ว มีเส้น grid ช่วยนะ นานไปยาวๆนะฮะ ยาวๆ โอเค เมื่อกี้เห็นจังหวะ reject นะครับ เปิดมาเป็นกรอบ sideway นะครับ แท่งก่อนหน้าเป็นสีเขียว เป็นเขียวแสดงว่ามีแรงซื้อนะครับ โอเค ออเดอร์แรกก็ win ไปนะฮะสำหรับวันนี้ สวยงามนะครับ ที่กรอบ sideway กรอบนี้นะครับ โอเค ได้ราคาดีด้วยนะ เห็นจังหวะ reject แล้วก็รอกดที่ตำแหน่งเดิมที่เขาขึ้นมา reject นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ก็ถ้า win อีกออเดอร์หนึ่งก็จบงานสำหรับวันนี้นะ EC น่าสนนะครับ ส่วน GC GC ไม่ไหวละ เราไปดูคู่อื่นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง EJ เดี๋ยวนะ GJ อีกคู่หนึ่ง UJ มาอีกคู่หนึ่ง โอเค คู่นี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะ แต่เขาขึ้นมาติดแนวต้านแนวนี้นะฮะ ไหวไหมที่แนวต้านแนวนี้ เดี๋ยวลองตีดูก่อนนะฮะ อาจจะตีเนื้อต่ำสุดนะ แล้วก็ขึ้นไปเก็บ โอเค ได้แนวต้านนะ มีลุ้นนะฮะ มีลุ้น UJ ขึ้นไปติดแนวต้านแนวนี้เหมือนกันนะฮะ ตีแนวไว้ก่อนนะ ที่แนวต้านแนวนี้ แล้วก็ตีเนื้อตีไส้นะ โอเค ไปดูซิ น่าสนนะ แต่มีแนวซ้อนอยู่นิดนึงนะ เสี่ยง <laughs> เสี่ยงเหมือนกันนะ แต่เสี่ยงมีแนวซ้อนเนี่ย GJ ก็มีแนวต้านนะฮะวิ่งกำลังวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านนะ ผมตีแนวที่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเค แนวนี้น่าสนนะ แนวนี้น่าสนนะครับแต่ต้องรอจบแท่งนี้นะUJ เนี่ยน่าสนนะถ้ากราฟวิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแต่ไม่วิ่งละ เฮ้ย มีจังหวะ reject นะ โอเค ผมยังคิดว่าแนวนี้ยังเอาอยู่นะแนวเดิมนะฮะแนวเดิม แท่งก่อนหน้าเป็นเขียวแข็งแรงนะครับแล้วกราฟวิ่งลงมาอีกรอบหนึ่ง นะฮะมีจังหวะกระตุกนิดๆนะฮะที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็มารอดูว่าจะไหวหรือเปล่าเปิดมาได้จังหวะพอดีครับที่แนวรับแนวนี้ กรอบเดิมนะฮะกรอบไซด์เวย์กรอบเดิมกราฟทดสอบเยอะถือว่ายังมีแรงซื้ออยู่นะ ไหวไหม โอเค วันนี้ก็รอดไปนะฮะกรอบเดิมๆได้ราคาดีด้วยนะครับได้ราคาดีด้วยแท่งก่อนหน้าเป็นเขียวค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแท่งนี้วิ่งลงมานะครับมาโดนแรงซื้อดันกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบไปอยู่ที่2ออเดอร์นะครับ2ออเดอร์เนาะ2ออเดอร์ติดก็ถือว่าครบตามเป้าตามวินัยนะครับวันนี้ก็ต้องพักผ่อนละนะครับ ก็เป็นสวนเทรนในกรอบ sideway นะครับสวนเทรนในกรอบ sideway สายสวนเทรนลองวิเคราะห์กันดูลองเข้าออเดอร์กันดูหรือว่าลองไปลงมือทำกันดูนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยตรงไหนก็ทักเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลมเทรดเดอร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับกลุ่มเรียนรู้ฟรีเรายังเรียนรู้กันได้เหมือนเดิมนะครับแล้วใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด IQ Option หรือใครอยากสมัครบัญชีเทรด IQ Option ใหม่ก็สามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ฝากคลิปสั้นๆคลิปนี้ไว้2ออเดอร์ติดกับสวนเทรนในกรอบ sideway นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดีครับ